สวัสดีครับพี่น้องขอบคุณนะครับที่เข้ามาฟังคำสอนนี้นะครับผมเชื่อว่าพระเจ้าจะพูดกับพี่น้องหลายสิ่งหลายอย่างเพื่อจะเตรียมชีวิตของพี่น้องให้พูดในสิ่งที่ถูกต้องทำในสิ่งที่ถูกต้องและชีวิตของพี่น้องจะได้รับพระพรตามพระสัญญาของพระเจ้าในหนังสือสดุดีบทที่34ข้อ12ถึง14บอกว่าผู้ใดปรารถนาชีวิต และอยากมีอายุยืนเพื่อจะได้เห็นสิ่งที่ดีก็จงระวังลิ้นของเจ้าจากความชั่วและอย่าให้ริมฝีปากพูดล่อลวงจงหันจากความชั่วและจงทำความดีจงแสวงหาสันติภาพและจงติดตามมันไป ผมเชื่อว่าคำสอนที่ท่านจะฟังนี้จะนำท่านให้พูดในสิ่งที่ดีและเลิกทำความชั่วทำในสิ่งที่ถูกต้องตามน้ำพระทัยของพระเจ้าและสันติภาพ ความเจริญรุ่งเรืองชีวิตของพระเจ้าอายุยืนนานจะติดตามท่านไปฟังคำสอนอย่างตั้งใจนะครับและนำไปปฏิบัติพระเจ้าอวยพรครับ สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีที่พี่น้องเข้ามาใช้เวลากับผมในคำสอนหรือในการอธิษฐานครั้งนี้นะครับพระเจ้าสั่งให้ผมอ่านพระคัมภีร์ที่เป็นพระสัญญาของพระเจ้าเพื่อจะได้เพิ่มความเชื่อให้แก่ตัวผมและพี่น้องด้วย และใน คลิปนี้ผมอยากที่จะพูดถึงการรักษาโรคนะครับให้เราอ่านพระคัมภีร์ร่วมกันดีไหมครับดังๆให้เข้าไปในหูของเราและเกิดความเชื่อและเราจะอธิษฐานร่วมกันนะครับ โรมบทที่10ข้อ17บอกว่าฉะนั้นความเชื่อเกิดขึ้นได้ ก็เพราะการได้ยิน และการได้ยินเกิดขึ้นได้ก็เพราะการประกาศพระคริสต์พระคัมภีร์บอกว่าเราเชื่อเพราะเราได้ยิน เราถึงได้อ่านพระคัมภีร์ด้วยกันดังๆเพื่อเราจะได้ยินและเกิดความเชื่อ และ เมื่อเรามีความเชื่อเราก็สามารถรับสิ่งต่างๆจากพระเจ้าได้ เรารับความรอดเรารับการรักษาเรารับการปลดปล่อยเรารับเงินทองเรารับพระพรและสิ่งดีจากพระเจ้าด้วยความเชื่อ แต่ความเชื่อมาจากการที่เราได้ยินพระวจนะของพระเจ้าผมจะอ่านพระคัมภีร์ร่วมกับพี่น้องดังๆออกมาและเพิ่มความเชื่อแล้วเราจะอธิษฐานร่วมกันดีไหมครับ ถ้าพี่น้องป่วยอยู่หรือพี่น้องมีปัญหาในชีวิตเรื่องสุขภาพเราจะขอการเยียวยารักษาด้วยความเชื่อด้วยกันวันนี้ สดุดีบทที่24ข้อ3ถึงข้อ6บอกว่า ผู้ใดเล่าจะได้ขึ้นไปยังภูเขาขององค์พระผู้เป็นเจ้าก็คือขึ้นไปพบพระเจ้า และได้รับการช่วยเหลือจากพระเจ้าภูเขาของพระเจ้าก็คือ การทรงสถิตใครเล่าจะยืนอยู่ในที่ประทับอันบริสุทธิ์ของพระองค์เราจะเข้าไปในการทรงสถิตของพระเจ้าร่วมกัน คือผู้ที่มือสะอาดและใจบริสุทธิ์ผู้ที่ไม่ได้มอบใจให้แก่รูปเคารพหรือสาบานโดยอ้างพระจอมปลอม เขาจะได้รับพระพรจากองค์พระผู้เป็นเจ้า และจะได้รับการพิสูจน์ว่าเขาชอบธรรมจากพระเจ้าองค์พระผู้ช่วยให้รอดของเขาพระเจ้า จะประทานความรอดก็คือการหายจากโรคภัยไข้เจ็บจะประทานพระพรให้แก่เราเมื่อเราเข้าไปแสวงหาการทรงสถิตอธิษฐานแสวงหาพระพักตร์ของพระองค์และกลับใจจากความบาปและเลิกมีจิตใจที่ไม่บริสุทธิ์มือที่ไม่บริสุทธิ์คนเช่นนี้แหละเป็นคนที่แสวงหาพระองค์และเป็นผู้ที่แสวงหาพระพักตร์ของพระองค์ข้าแต่พระเจ้าของยาโคบเซลา ผมอยากหนุนใจให้พี่น้องอธิษฐานสารภาพบาปร่วมกับผม ตัดสินใจถ้ามีใจอะไรที่ไม่สะอาดหรือทำอะไรที่ไม่บริสุทธิ์ โกงหรือว่าอาจจะทำอะไรที่ไม่ถูกต้องให้เราสารภาพบาปร่วมกันดีไหมครับจิตใจที่ไม่ถูกต้องและเราขอประกาศว่าพระเจ้าอวยพรและพระเจ้าประทานชีวิตให้แก่เราเราจะเข้าไปในการทรงสถิตของพระเจ้าร่วมกันข้าแต่พระเจ้าลูกขออธิษฐานร่วมกับพี่น้องที่กำลังฟังหรือชมคำสอนนี้ขอพระเจ้ายกโทษบาปให้แก่เราด้วยถ้าจิตใจเราไม่ถูกต้องจิตใจเรารักเงินมากกว่าพระองค์มีรูปเคารพ หรือเรามือไม่สะอาด เราทำอะไรไม่ถูกต้องใจเราไม่ถูกต้องคิดไม่ดีอิจฉาคนเกลียดคนไม่ให้อภัยหรือคิดในแง่ลบ ความคิดไม่ถูกขอพระเจ้ายกโทษให้แก่พวกเราด้วย ล้างพวกเราและขอพระเจ้าประทานพระพรประทานการทรงสถิตและประทานชีวิตให้แก่พวกเราทุกคนอย่างอัศจรรย์ขอพระเจ้าเมตตากรุณาด้วยที่พวกเราทุกคนจะหายโรคและออกจากสิ่งชั่วร้ายในชีวิตในพระนามพระเยซูอวยพรพี่น้องทุกคนเอเมน ครับ หนังสือสดุดีบทที่30ข้อ5ถึงข้อ7บอกว่าเพราะความกริ้วของพระองค์นั้น เป็นแต่ชั่วขณะหนึ่งแต่ความโปรดปรานของพระองค์นั้นตลอดชีวิต การร้องไห้อาจจะคงอยู่สักคืนหนึ่งแต่ความยินดีจะมาเวลาเช้า ส่วนข้าพระองค์ข้าพระองค์พูดในความเจริญรุ่งเรืองของข้าพระองค์ว่าข้าพระเจ้าจะไม่หวั่นไหวเลย ข้าแต่พระยาเวห์โดยความโปรดปรานของพระองค์ พระองค์ทรงสถาปนาข้าพระองค์ไว้อย่างภูเขาแข็งแกร่ง พอพระองค์ซ่อนพระพักตร์ข้าพระองค์ก็ใจเสีย พี่น้องครับผมเคยป่วยหนักมากและตอนไปประเทศเยอรมันประเทศที่นั่นตื่นขึ้นมาตอนตีหนึ่ง ลงไปนั่งร้องไห้เพราะเจ็บมือมากเจ็บร่างกายมากเพราะผิวหนังอักเสบอย่างรุนแรงผมจำได้ว่าเคยร้องไห้ เพราะความเจ็บป่วยแต่พระเจ้า ในที่สุดให้ความชื่นชมยินดีพระองค์รักษาผมอย่างอัศจรรย์ และหายหมดเลย และทำให้ผมเป็นภูเขาที่แข็งแกร่ง เพราะพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่มีความโปรดปรานและเมตตา พระองค์ จะทรงช่วยเราให้เราอธิษฐานตามพระคัมภีร์อันนี้ดีไหมครับว่าขอพระองค์อย่าซ่อนพระพักตร์ของพระองค์ขอพระเจ้าสร้างชีวิตเราให้เป็นภูเขาที่แข็งแกร่งและขอพระเจ้าแสดงความโปรดปรานให้แก่เราแล้วเราจะหายโรคมีสุขภาพที่ดีจนไปถึงวันสุดท้ายในชีวิตเราจะมีอายุยืนยาวข้าแต่พระบิดาเจ้าลูกอธิษฐาน ขอพระองค์รักษาพระสัญญาของพระองค์ในพระคัมภีร์ว่าพระองค์จะแสดงความโปรดปรานต่อชีวิตของเรา ความเจ็บป่วยจงออกไปให้หมดโดยความโปรดปรานของพระเจ้าเราจะแข็งแกร่งเหมือนภูเขาเราจะไม่เจ็บป่วยไม่อ่อนแอไม่เข่าเจ็บไม่เดินลำบากเราจะมีสุขภาพแข็งแรงมีกำลังอย่างอัศจรรย์ที่จะรับใช้พระองค์ไปจนถึงวันสุดท้ายขอพระองค์อย่าเอาพระพักของพระองค์ออกไปจากชีวิตของเราขอพระองค์มองเราและฉายแสงของพระองค์ลงบนชีวิตของเราทุกๆวันในพระนามพระเยซูเราขอพระองค์และพระองค์ตอบเพราะพระองค์มีความโปรดปรานต่อเราแล้วเราจะดำเนินชีวิตที่เป็นที่โปรดปรานของพระองค์ด้วยเราสัญญาพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เอเมน พระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าแห่งการให้อภัยบาปพี่น้องครับความบาปเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เราเจ็บป่วยเราต้องกลับใจและพระเจ้าจะรักษาโรคของเราในหนังสือสดุดีบทที่103ข้อ2ถึง3บอกว่าจิตใจของข้าเอ๋ยจงสาธุการแด่พระเจ้าอย่าลืมพระราชกิจอันมีพระคุณทั้งสิ้นของพระองค์พี่น้องอย่าลืมสิ่งดีที่พระเจ้าทำให้กับพี่น้องพระเยซูสิ้นพระชนม์ให้พี่น้อง มีหลายอย่างสิ่งที่เกิดขึ้นดีๆในชีวิตของพี่น้องขอบคุณพระเจ้าดีไหมครับอย่าบ่นอย่าต่อว่าพระเจ้า ผู้ทรงอภัยความบาปผิดทั้งสิ้นของท่าน ผู้ทรง รักษาโรคทั้งสิ้นของท่านโรคทุกชนิด ให้เราขอบคุณพระเจ้าร่วมกันขอพระเจ้าให้อภัยบาป และไม่ว่า เราจะเป็นโรคอะไร พระเจ้าทรงรักษาโรคทั้งสิ้นได้ทั้งหมด ให้เรา อธิษฐานตามหนังสือสดุดีนี้ด้วยกันนะครับข้าแต่พระบิดาเจ้า พวกเรารู้ว่าเราไม่สมบูรณ์เราทำผิดพลาดในชีวิตทั้งวาจาใจและการกระทำขอพระเจ้ายกโทษบาปให้เราทุกคนล้างเราด้วยพระโลหิตของพระเยซู และขอพระองค์ทรง มองมาที่ชีวิตของเราและแสดงความเมตตาต่อเราเถิดขอพระองค์รักษาโรค ความเจ็บป่วยในชีวิตของพี่น้องทุกท่านไม่ว่าโรคนั้นหมอจะบอกว่ารักษาไม่หายแม้ว่าโรคนั้นหมอบอกว่าไม่มีทางแม้ว่าโรคนั้นอาจจะเป็นถึงความตายแต่พระองค์เป็นพระเจ้าผู้ประทานชีวิตเราเชื่อว่าพระองค์จะรักษาพี่น้องทุกคนให้หายป่วยอย่างอัศจรรย์ในนามพระเยซูเราเชื่อและเรารับด้วยความเชื่อว่าพระองค์รักษาทุกโรคได้และพระองค์ยกโทษบาปให้แก่เราเรารับความเมตตาจากพระองค์ในพระนามพระเยซู เอเมน เอเมน หนังสือสดุดีบทที่107ข้อ1ถึง29บอกว่าฟังดีๆนะครับพระคัมภีร์ตอนนี้ทั้งหมดผมจะสรุปให้ฟังแต่จะอ่านไปแล้วจะสรุป ก็คืออย่างนี้พระเจ้าเป็นพระเจ้าที่เราควรจะขอบพระคุณ พระองค์เป็นพระเจ้าแสนดีและประเสริฐอยากหนุนใจพี่น้องไปฟังคำสอนที่บอกว่าพระเจ้าทรงแสนดีทั้งชุดฟังแล้วฟังอีกให้รู้จักพระเจ้าของท่านว่าพระเจ้าแสนดี ในหนังสือสดุดีบทที่107ที่พูดถึงว่าชีวิตมนุษย์อาจจะพบ พายุ ทำให้ชีวิตมันสั่นคลอนหรือพบความล้มเหลว ซื้อบ้านก็ไม่ได้การงานก็ไม่สำเร็จมีปัญหาในชีวิต หรือว่าอาจจะพบปัญหาเรื่องทำบาปแล้วก็ล้มเหลวอะไรก็ตามพระคัมภีร์บอกว่าถ้าเราร้องทูลต่อพระองค์และขอความเมตตาจากพระองค์ขอความแสนดีจากพระองค์พระองค์จะตอบเรา ผมเชื่อว่าพระเจ้ารักษาพันธสัญญาในสดุดีบทที่107ผมจะอ่านไปเรื่อยๆนะครับแล้วพี่น้องลองคิดไปเรื่อยๆตามพระคัมภีร์จงโมทนาขอบพระคุณพระเจ้าเพราะพระองค์ประเสริฐพระเจ้าเราประเสริฐเพราะความรักมั่นคงของพระองค์ ดำรงเป็นนิจพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าที่มีความรักมั่นคงต่อเราพระเจ้ารักเรามาก ให้ผู้ที่พระเจ้าทรงไถ่ไว้แล้วกล่าวดังนั้นเถิด คือผู้ที่พระองค์ทรงไถ่ไว้จากมือของปรปักษ์ปรปักษ์ก็คือมารซาตาน จะไถ่เราออกจากความเจ็บป่วยความยากจนคำสาปแช่งและสิ่งชั่วร้ายพระองค์ไถ่เราออกมาและรวบรวมเข้ามาจากแผ่นดินทั้งหลายจากตะวันออกและจากตะวันตกจากเหนือและจากใต้ บ้างก็พเนจรอยู่ในป่าในที่แห้งแล้งหาไม่พบทางที่จะเข้านคร ซึ่งพอจะอาศัยได้หิวโหยและกระหายจิตใจของเขาก็อ่อนระอาไปในตัวเขาแล้ว ในความยากลำบากของเขา พี่น้องบางคนยากจนไม่มีบ้านอยู่ ทำงานก็ไม่สำเร็จพระเจ้าบอกว่าในความยากลำบากนั้นเมื่อเขาร้องทูลพระเจ้าเราจะมาร้องทูลพระเจ้าด้วยกันดีไหมครับพระองค์ทรงช่วยกู้เขาจากความทุกข์ใจของเขาพี่น้องครับพระเจ้าจะกู้ท่านออกจากความทุกข์ใจของท่าน พระองค์ทรงนำเขาไปในทางตรงจนเขามาถึงนครซึ่งพอจะอาศัยได้ ให้เขาขอบพระคุณพระเจ้าเพราะความรักมั่นคงของพระองค์เพราะการอัศจรรย์ของพระองค์ที่มีต่อบุตรของมนุษย์พระเจ้าจะทำการอัศจรรย์พระองค์จะสำแดงความรักมั่นคงและความแสนดีของพระองค์ต่อท่านและผม เพราะผู้ที่กระหายผมเชื่อว่าพี่น้องหิวกระหายถึงได้มาฟัง คำหนุนใจนี้พระองค์ทรงให้เขาอิ่มและผู้ที่หิวพระองค์จะทรงให้เขาหนำใจด้วยของดี บ้างก็นั่งอยู่ในความมืดและเงามัจจุราชบางคนกำลังพบปัญหาชีวิตอยู่ปัญหาการเงินปัญหาสุขภาพ อยู่ในความมืดของ มารซาตานถูกขังอยู่ด้วยความทุกข์ยากและติดตรวน เพราะเขากบฏต่อพระวจนะของพระเจ้าและหยามคำปรึกษาขององค์พระผู้สูงสุด พระองค์ทรงกระทำจิตใจของเขาทั้งหลายให้ทอมลงด้วยงานหนัก เขาล้มลงและไม่มีใครช่วย พี่น้องเราอาจจะทำพลาดไปทำบาปทำผิด อาจจะโกงคนหรือว่า ทำไม่ถูกต้องไม่ไปโบสถ์นินทาว่ากล่าวคนเราทำผิดแล้วเราก็ล้มลงไปในความมืดเกิดการเจ็บป่วยขึ้นมาเกิดปัญหาในชีวิตแล้วในความยากลำบากของเขา เมื่อเขาร้องทูลพระเจ้าพระองค์ทรงให้เขารอดจากความทุกข์ใจของเขาพี่น้องพระเจ้าจะให้พี่น้องรอดจากความทุกข์ใจจากความเจ็บป่วยครั้งนี้พระองค์จะทรงนำเขาออกมาจากความมืดและเงามัจจุราช พี่น้องพระเจ้าจะนำท่านออกมาจากความเจ็บป่วย ความยากจนและทรงระเบิดพันธนะของเขาให้ขาดสะบั้นสิ่งที่ผูกมัดชีวิตของท่านเช่นความเจ็บป่วยความยากจนจงออกไปให้เขาขอบพระคุณพระเจ้า เพราะความรักมั่นคงของพระองค์เพราะการ อัศจรรย์ของพระองค์ที่มี ต่อบุตร ของมนุษย์เพราะพระองค์ทรงพังประตูทองสำริดพระองค์พังประตูทองสำริดพังงานของมารซาตานและทรงตัด ซี่ลูกกรงเหล็กเสียพระเจ้าจะ ปลดปล่อยท่านออกจากมือของมารซาตานผีร้ายวิญญาณชั่วและความ เจ็บป่วย บ้างก็เป็นคนโง่เพราะทางบาปของเขาพี่น้องครับถ้าเราทำบาป พระคัมภีร์เรียกว่าเราเป็นคนโง่เพราะความบาปเปิดประตูให้มารซาตานนำความเจ็บป่วยและนำความยากจนและคำสาปแช่งเข้ามาและความผิดบาปของเขา เขาต้องทนทุกข์ความทุกข์ยาก เขารังเกียจอาหารทุกชนิด และเข้าใกล้ประตูความตาย แล้วในความยากลำบากของเขาเมื่อเขาร้องทูลพระเจ้าพระองค์ทรงให้เขารอดจากความทุกข์ใจของเขา พระองค์จะใช้พระวจนะของพระองค์ไปรักษาเขาและทรงช่วยกู้เขาจากหลุมของเขา เหตุผลที่ผมทำ คำสอนแบบนี้ออกมาอ่านพระวจนะกับพี่น้องและอธิษฐานกับพี่น้องก็เพราะว่าพระวจนะของพระเจ้าเป็นยารักษาโรคเมื่อพี่น้องฟังและอ่านกับผมพี่น้องจะหายโรคให้เขาขอบพระคุณ พระเจ้า เพราะความรักมั่นคงของพระองค์เพราะการอัศจรรย์ของพระองค์ที่มีอยู่ต่อบุตรมนุษย์และให้เขาถวายเครื่องสักการะบูชาให้เราไปโบสถ์นะครับไปถวายเงินให้กับพระเจ้ารับใช้พระเจ้าถวายชีวิตกับพระเจ้า ขอบพระคุณพระเจ้าด้วยการกระทำของเราไม่ใช่แค่พูดด้วยปากและเล่าราชกิจของพระองค์ด้วยร้องเพลงอย่างชื่นบานให้เรานมัสการพระเจ้าและเป็นพยานข่าวประเสริฐบ้างก็ลงเรือในทะเลทำอาชีพอยู่บนน้ำกว้างใหญ่เขาได้เห็นพระราชกิจของพระเจ้าคือการอัศจรรย์ในที่น้ำลึก เพราะพระองค์ทรงบัญชาและทำให้เกิดลมพายุ ซึ่งให้คลื่นทะเลกำเริบและคนเหล่านั้นถูกซัดขึ้นไปสู่ท้องฟ้าแล้วลงไปสู่ที่ลึกใจของเขาก็ฝ่อไปกลัวเรือจะล่มกลัวจะตายนะครับใจฝ่อและในเหตุการณ์ร้ายของเขา เขาถลาและโซเซไปอย่างคนเมาและสิ้นปัญญาลง แล้ว ในความยากลำบากของเขาเมื่อเขาร้องทูลพระเจ้า พระองค์ทรงช่วยนำเขาออกจากความทุกข์ใจของเขา พระองค์ทรงกระทำให้พายุสงบลงและคลื่นทะเลก็นิ่ง พี่น้องครับพี่น้องอาจจะพบปัญหาในชีวิต ความเจ็บป่วยตอนนี้คลื่น ที่เข้ามาซัดพี่น้องโซ่ตรวนที่มาผูกทำให้พี่น้องไม่สามารถมีชีวิตที่เกิดผลผมเกลียดความเจ็บป่วยมากเพราะทำให้คนต้องทุกข์ทรมานเสียเงินเสียทองต้องไปหาแพทย์และรับใช้พระเจ้าลำบากเดินทางก็ไม่ได้ผมต่อสู้กับความเจ็บป่วยผมจะทำตามที่หนังสือสดุดีบอกว่าให้เราขอบคุณพระเจ้าให้เราขอบคุณพระเจ้าร่วมกันข้าแต่พระเจ้าเราขอขอบพระคุณพระองค์สำหรับความรอดการเยียวยารักษาพระองค์เป็นพระเจ้าที่มีความรักมั่นคงเป็นนิจพระองค์เป็นพระเจ้าที่มีความเมตตาต่อชีวิตของเรา เมื่อเราร้องทูลขอต่อพระองค์ ขณะที่เรากำลังพบโซ่ตรวนความเจ็บป่วยปัญหาและพบ ลมพายุในชีวิตเราขอบคุณพระองค์เราร้องต่อพระองค์และเราเชื่อว่าพระองค์ส่งพระวจนะมาเป็นยารักษาชีวิตของเรา ขอพระองค์รักษาพวกเราด้วยณบัดนี้เราร้องทูลและพระองค์รักษาพระองค์ตอบคำอธิษฐานของพวกเราเพราะความเมตตาของพระองค์เจ้าขอพระองค์เยียวยารักษาพี่น้องทุกคนที่เจ็บป่วยในพระนามพระเยซูไม่ว่าเขาจะเป็นโรคทางสมอง โรคทางตา โรคผิวหนังโรคไขข้อหรือมะเร็ง หรือโรคที่รักษาไม่หายโรคปอดโรคหัวใจโรคกระเพาะโรคลำไส้โรคอะไรก็ตาม ที่มาเบียดเบียนเขาในนามพระเยซูขอการเจิมจากสวรรค์ลงมาแตะเขาเหมือนกับที่ผู้หญิงคนนั้นที่ตกเลือดและแตะชายฉลองของพระองค์ขอพระเจ้าแตะเขาในพระนามพระเยซูและจงหายโรคอย่างอัศจรรย์พระองค์กู้เขาเพราะเขาร้องทูลต่อพระองค์ร่วมกับลูกณบัดนี้ใน คำสอนนี้ในพระนามพระเยซูคริสต์จงหาย และ มีสุขภาพแข็งแรงอายุยืนยาวไปจนถึงวันสุดท้ายและทำงานที่พระเจ้าเรียกให้สำเร็จในพระนามพระเยซู เอเมนขอบคุณพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าพระเจ้าความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงอยู่เป็นนิจพระเจ้าแสนดีเอเมนสรรเสริญพระเจ้าขอพระเจ้าอวยพรครับไปฟังคลิปอื่นๆนะครับเพื่อเพิ่มความเชื่อเพราะพระคำของพระเจ้าเป็นยารักษาโรคผมสังเกตตั้งแต่ผมฟังคำสอนเยอะๆหรือว่าอยู่ในพระวจนะอ่านคำสอนดังๆผมไม่ค่อยป่วยหรอกครับเพราะพระคำเป็น ยารักษาโรคให้ผมผมมีสุขภาพแข็งแรงในนามพระเยซูนะครับ ขอบคุณครับพระเจ้าอวยพรครับรักพี่น้องนะครับ ขอบพระคุณมากครับที่ฟังคำสอนนี้นะครับผมเชื่อว่าพระเจ้าจะทรงสอนพี่น้องมากมายแล้วก็ใช้ชีวิตของพี่น้องนะครับอยากหนุนใจให้พี่น้องมีหัวใจแบบที่กษัตริย์ดาวิดนั้นได้อธิษฐานกับพระเจ้าในหนังสือสดุดีบทที่51ข้อ10ถึง12บอกว่าข้าแต่พระเจ้าขอทรงเนรมิตสร้างใจสะอาดในข้าพระองค์และขอทรงสร้างจิตใจหนักแน่นขึ้นใหม่ภายในข้าพระองค์ขออย่าทรงเวียงข้าพระองค์ไปจากพระพักตร์ของพระองค์และขออย่าทรงนำพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ไปจากข้าพระองค์ขอทรงคืนความชื่นบานในความรอดของพระองค์แก่ข้าพระองค์และทำให้ข้าพระองค์เชื่อฟังด้วยความเต็มใจผมเชื่อว่าพี่น้องมีหัวใจแบบนี้นะครับคืออยากเป็นคนที่ใจสะอาดล้างโดยพระวิญญาณและล้างโดยพระวจนะของพระเจ้ามือก็บริสุทธิ์ใจบริสุทธิ์มือสะอาดและพี่น้องก็เป็นคนที่รักการทรงสถิตของพระเจ้ารักพระสิริและรักการที่พระองค์จะมาเจิมพี่น้องและเป็นคนที่อยากมีความเชื่อเยอะๆที่จะมีใจชื่นชมยินดีนะครับผมเชื่อว่าพระเจ้าจะใช้พี่น้องมากมาย และพี่น้องจะนำคำสอนไปปฏิบัติโดยพระคุณของพระเจ้านะครับ แล้วเราพบกันใหม่ในคำสอนตอนอื่นๆอย่าลืมมาฟังหลายๆเที่ยวนะครับจะได้เกิดความเข้าใจและความเชื่อมากขึ้นนะครับขอบคุณครับ ในวันเพนเทคอสต์พระเจ้าเทไฟของพระองค์ลงมาในห้องชั้นบน พระเจ้ายังไม่ได้ปิดสวรรค์พระองค์ยังเทไฟของพระองค์ลงมาในปัจจุบันนี้ ขอพระเจ้าเมตตาเทไฟแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ลงมาในประเทศไทยในประเทศ Lao กลุ่มคนไทยคน Lao ทั่วโลก และนำการฟื้นฟูเข้ามาในชีวิตของลูกของพระองค์ ผู้ที่กระหายหิวพระเจ้า จะได้พบพระองค์ และไฟแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์จะทรงเผาผลาญอยู่ภายในทำให้ชีวิตบริสุทธิ์และเกิดผลในอาณาจักรของพระเจ้า ขอสวรรค์เปิดออก และเทพระคุณและไฟของพระองค์ลงมาบนชีวิตของพี่น้อง และพี่น้องจะเป็นเหมือนพระเยซูมากขึ้นเกิดผลมากขึ้นมีฤทธิเดชมากขึ้นมีความรักและความเชื่อมากขึ้น ขอสวรรค์ส่งพี่น้องออกไปเป็นพระพรแก่คนมากมาย และประกาศข่าวประเสริฐ และพระเยซูทรงได้รับเกียรติผ่านชีวิตของพี่น้อง